ค่ะ ในเรื่องถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะ โรคนี้เป็นยังไง โรคนี้จริงๆแล้วเป็นกลุ่มอาการของโรคนะคะ ที่เกิดจากพัฒนาการทางสมองที่บกพร่อง เด็กไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แกล้งทำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เข้าใจแล้วก็จะได้เป็นไงคะ ได้ปรับเปลี่ยนนะ ให้เข้าใจว่ามันมีที่มาของสาเหตุว่าเป็นอะไรนะ ลักษณะเด่นก็คือไม่มีสมาธิซนไม่นิ่ง แล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะ ซึ่งมักจะเกิดก่อนอายุ สิบสอง ปีเลยนะคะ และที่สำคัญคือส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเรียน การทำงาน การเข้าสังคม แล้วก็สัมพันธภาพระหว่างบุคคลค่ะนะคะ ปัจจัยสาเหตุเนี่ยมาจากหลายหลายประเด็นมากเลยนะคะ จากด้านชีววิทยาก็ได้นะคะ เราอาจจะพบว่าอาจจะมีเรื่องความเฉื่อยของการทำงานบริหารด้านจัดการหรือว่าที่เราใช้คำว่า อี เอฟ นะคะ แล้วก็ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม เราก็จะพบยีนบางตัวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ แล้วก็ปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ได้รับสารเสพติดนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงได้นะคะ แล้วก็ปัจจัยทางด้านจิตสังคม เช่น คุณแม่คุณพ่อมีความเจ็บป่วยทางด้านโรคทางด้านจิตเวชก็อาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคสมาธิสั้นได้ค่ะ อ่ะทีนี้การวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือนะคะในการประเมินนะคะ จะมีแบบสอบถามนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะที่เกิดขึ้นของอาการแบบนี้เกิดมาอย่างน้อย หก เดือนนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นวันนี้พรุ่งนี้นะคะ และอาการเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะมีไม่ไม่มีสมาธิหุนหันพลันแล่นหรือว่าซนอยู่ไม่นิ่งนะคะ มันจะไม่เป็นไปตามวัยนะคะ แล้วก็ เกิดตั้งแต่ สอง สถานการณ์ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนหนังสือการเข้าสังคมนะคะ ทีนี้ในเด็กกลุ่มนี้นะคะ เรารักษายังไงนะคะ อันแรกคือการรักษาด้วยยา เขาจะมียาสองตัวนะคะ เป็นระยะเอ่อออกฤทธิ์แบบสั้นกับออกฤทธิ์แบบยาวนะคะ ซึ่งความสามารถในการที่จะใช้นะคะเอ่อยาเนี่ยแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไปนะคะ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการบำบัดทางจิตสังคม เช่นการปรับพฤติกรรม เพราะว่าเด็กจะต้องเอ่อควบคุมตัวเองนะคะ ให้อยู่ในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานให้ได้นะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการปรับพฤติกรรม การฝึกสติบำบัดนะคะ ที่สำคัญคือเราอาจจะต้องให้คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนแล้วก็ดูแลเด็กร่วมกันนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็อาจจะต้องเอ่อมีส่วนช่วยในเรื่องของการเรียน เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้บางครั้งอะค่ะ เวลาอ่านหนังสือก็จะอ่านเร็วๆนะคะ โดยไม่ได้สนใจ นะอาจจะตอบคำตอบคำตอบผิดอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ความรู้ความสามารถเขาอาจจะมีเยอะกว่านั้นนะคะอ่ะทีนี้กระบวนการพยาบาลทำอะไรได้บ้างนะคะเริ่มจากอันแรกนะคะเราก็ต้องประเมินสังเกตปัญหาของเด็กก่อนว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วพอเราได้เราก็มากำหนดข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลนะคะเด็กที่อาจจะพบได้ก็คือเช่นเสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายเพราะเขาเพราะเขาซนหุนหันใช่ไหมคะแล้วก็ ปัญหาเรื่องของปฏิสัมพันธ์ทางสังคมบกพร่องนะคะ การรับรู้คุณค่าในตนเองต่ำก็อาจจะพบได้นะคะงั้นพยาบาลก็ต้องวางแผนนะคะในการปรับเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ประสาน ความร่วมมือนะคะเช่นเราอาจจะมีการ จัดการพฤติกรรมเด็กจัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่กับคุณครูนะคะแล้วก็ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนกับบ้านนะคะแล้วก็ติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งหมดก็จะเป็นการพยาบาลสำหรับเด็กและวัยรุ่นโรคสมาธิสั้นค่ะ ถัดไปนะคะเราจะเรียนรู้เรื่องความผิดปกติด้านการเรียนรู้เฉพาะด้านนะคะ อ่าอันนี้หมายหมายถึงว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องในการเรียนรู้ในด้านการอ่านการเขียนและการคิดคำนวณทั้งที่สติปัญญาอาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะทีนี้สาเหตุและปัจจัยมาจากอะไรได้บ้างก็อาจมาจากด้านพันธุกรรมการทำงานของระบบประสาทและพัฒนาการหรืออาจจะเป็นผลมาจาก ขณะที่อยู่ในตั้งครรภ์นะคะหรือภาวะแทรกซ้อนในขณะคลอดก็ได้นะคะ ทีนี้ข้อวินิจฉัยส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องประเมินว่ามีอาการเรื่องของความบกพร่องในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นความถูกต้องในการอ่านคำศัพท์การเข้าใจความหมายความถูกต้องในการสะกดคำการเขียนการเข้าใจเรื่องจำนวนการคำนวณการใช้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ถ้าเราพบแบบนี้ค่ะและเป็นมาร่วมหกเดือนแล้วนะคะแล้วก็ทักษะการเรียนรู้เนี่ยผลว่าเอ่อมีความต่ำกว่าตามช่วงอายุอันนี้เราอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าอาจจะมีความผิดปกติด้านการเรียนรู้ก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการบำบัดรักษาทำยังไงก็คือต้องบำบัดเฉพาะด้านนะคะเพราะว่าเขามีปัญหาในการอ่านอาจจะต้องพบครูการศึกษาพิเศษเพื่อฝึกการอ่านการเขียนแล้วก็การคำนวณเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เราอาจจะบำบัดทางด้านจิตวิทยานะคะเช่นการให้คำปรึกษาเพราะว่าเด็กอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองเราก็ให้คำปรึกษาเด็กได้รวมทั้งใช้เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะเพื่อช่วยทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้พยาบาลทำอะไรก็ตั้งแต่คัดกรองและประเมินปัญหานะคะว่าเจออะไรหลังจากนั้นก็ให้คำปรึกษานะคะส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็กนะคะแล้วก็วางแผนร่วมกับทีมสหวิชาชีพแล้วก็ติดตามและประเมินผลการรักษาค่ะ เราจะพบอะไรบ้างเวลาที่เรามาวางแผนกระบวนการพยาบาล หลังจากเราประเมินแล้ว เราจะพบข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล เช่น เด็กอาจจะรับรู้คุณค่าในตนเองต่ำ เผชิญปัญหาไม่มีประสิทธิภาพ อันนี้เราก็ต้องรีบให้การช่วยเหลือตั้งแต่โดยเร็วนะคะ โดยดึงครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะที่เด็กบกพร่อง ใช้เทคโนโลยีในการช่วยทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับพ่อแม่ครูนะคะ แล้วก็ติดตามและประเมินผลค่ะอันนี้ก็จะเป็นการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นที่มีความผิดปกติในการเรียนรู้ค่ะ